อ้าว มันอัดไปแล้ว โอเค สวัสดีค่ะทุกคน ก็โทรศัพท์มันฉลาดเกินไปนะ <laughs> ยังไม่ได้จะกดอัดเลยมันก็อัดเองซะแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ คือจริงๆมันเป็นคลิปค่อนข้างฉุกเฉิน ตอนแรกไม่ได้จะอัดคลิปนี้เนาะ แต่ว่าเมื่อคืนเอฟนั่งดูไลฟ์ขายของอยู่ใช่ไหม <laughs> ชอบดูไลฟ์ขายของตังก็ไม่มีจะซื้อหรอกนะ เอาจริงแต่ดูมันทุกไลฟ์เลยงงตัวเองเหมือนกัน ดูสร้างกิเลสแล้วก็ไม่มีตังค์ซื้อ แล้วก็เจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกว่าตัว Chanel เนี่ยเพิ่งปรับราคาไปนะคะ ก็เอฟก็ค่อนข้างตกใจนะว่าแบบเอ้ยฉันพลาดข่าวนี้ได้ยังไง <laughs> ใน IG ที่ฉัน follow อยู่เนี่ยไม่มีใครพูดถึงได้ยังไงนะคะ ปรากฏลองไป search ไป search มาก็มันขึ้นจริงๆทุกคน แต่ว่าในล็อตเนี้ยมันขึ้นในส่วนของตัวพวกกระเป๋าชิ้นเล็กๆพวกบรรดา vanity สุดฮิตทั้งหลายทั้งแหล่ของ Chanel เนี่ยนะคะ ก็วันนี้เอฟจะมาลง detail ให้ดูนะคะ ว่ามันขึ้นอะไรยังไงบ้าง แต่งงมากเลยอะรอบเนี้ย คือขึ้นแบบเงียบๆมากเลย ไม่ได้รู้ตัวมาก่อนเลย <laughs> คือว่าปกติเอฟจะแบบทำคลิปมาเตือนใช่ไหมว่าแบบใครเล็งอะไรอยู่ก็ไปซื้อนะ เดี๋ยวมันจะขึ้นราคา แต่อันนี้เป็นการย้อนหลัง <laughs> มันขึ้นไปแล้วทุกคนไม่ทันแล้ว เอาเลยเป็นว่าเรามาดูกันละกันค่ะว่าอะไรที่มันขึ้นไปบ้าง แล้วก็มันขึ้นเท่าไหร่บ้างเนาะ โดยที่ข้อมูลตัวนี้กลายเป็นว่าเอฟได้มาจากเพจของคนไทยนะคะ ก็คือเพจตัวแม่ ใน Facebook นั่นเองนะคะ ก็ตัวนี้มันเป็นการตัวที่เขาแชร์ต่อๆกันมาเนาะ เอฟก็เลยเซฟเก็บมาเอามาพูดให้ทุกคนฟังกันนะคะ เผื่อใครยังไม่ได้เห็นนะ เดี๋ยวเอฟขออนุญาตเปิดรูปตัวนี้ก่อน เดี๋ยวเอฟขึ้นรูปไว้ให้ด้วยนะคะ ทุกคนจะได้ทราบกันว่าแบบอะไรมันขึ้นบ้าง อ่ะ ขยับแป๊บ โอเค ตัวข้อมูลที่เอฟได้มาก็คือเป็นตัวนี้นะคะ ทุกคน จึงนี่ หลักๆก็คือมี 8 item ด้วยกันนะคะ ที่ขึ้นราคานะ ก็จากที่ดูอันเนี้ยก็คือมีขึ้นต่ำสุดก็คือ 5% สูงสุดก็คือขึ้น 30% ฮะ ขึ้น 30% ยังไงนะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยค่ะ ตัวแรกที่ขึ้นราคานะคะ ทุกคนก็จะเป็นตัว card holder เป็น flap card holder แล้วก็ใส่ chain เข้าไปเนอะ ก็คือมันจะลักษณะเป็นตัวเหมือน card holder ปกติอะที่เราเคยคุ้นเคยกันนะคะ ก็เป็นตัวแบบ flap เนอะ ไม่ใช่ตัวซิปนะคะ แล้วก็เพิ่ม chain เข้าไปนะ ก็หลังๆนึกอะไรไม่ออกก็หยิบ small leather goods ขึ้นมาเพิ่ม chain แล้วก็เพิ่มเงินนะ ตัวนี้เดิมก็เอฟก็แรงอยู่แล้วนะทุกคน 51,000 บาท พอขึ้นราคาปุ๊บ ขึ้นไปอีก 3,000 บาทนะคะ ทุกคนเป็น 54,000 บาทกับตัวนี้ เอาจริง คือถ้ามองเรื่องการใช้งานอะมันไม่คุ้มหรอกเอาจริง มันใส่อะไรอะใส่การ์ดใส่เงินใส่เหรียญแค่นั้นจบ เอาจริงยัดกุญแจรถอันนึงได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยอันเนี้ยก็คิดซะว่าแต่หลาย ๆ ท่านที่เอฟเคยทำมาเนอะเอฟเคยแชร์เรื่องพวกนี้มาว่าเอฟแบบไม่โอเคใช่ไหมแล้วก็จะมีหลาย ๆ ท่านมาบอกว่ามันใช้เป็นเครื่องประดับได้นะ มันใช้เป็นแบบเหมือนเป็นสร้อยหรือเป็นอะไรได้นะ ก็ค่อนข้าง make sense ขึ้น เป็นสร้อยที่ใส่เงินได้ก็โอเคนะคะ แต่ว่าราคาล่าสุดที่เพิ่งขึ้นไปก็เป็น 54,000 บาทฮัลโหล ฮัลโหล 54,000 แรงใช้ได้นะคะ ซึ่งตัวนี้ขึ้นมา 5.8%ถือว่าขึ้นแบบน่ารักน่ารักแต่พอคูณกับมูลค่าแล้วก็ 3,000 อยู่นะนะคะ ตัวที่ 2 เป็นตัว belt bag ขนาดเล็กนะคะ ในรุ่นของบอยนี่แบบนี้ตัวนี้คือขึ้น 5.4%นะคะ ตัวนี้เอฟไม่เคยเห็นตัวจริงและไม่เคยเห็นรีวิวเลยอะว่ามันเป็นยังไงเนาะแต่เท่าที่เห็นอะมันน่าจะเป็นบอยที่เป็น flap bag นั่นแหละที่แบบเป็นเปิดปิดเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีตัวโซ่ตัว chain อะแต่ว่าตัวนี้น่าจะเน้นในเรื่องของตัวเป็น belt bag ซึ่งคิดว่าโซ่น่าจะสั้นหน่อยนะคะ ตัวแรกอ่ะน่าจะเป็นโซ่ยาวๆหน่อยก็สำหรับ crossbody ได้อะไรได้นะคะ ตัวนี้จากเดิมขายอยู่ที่ 55,000 บาท ขึ้นมาเป็น 58,000 บาทก็ขึ้น 3,000 เท่ากับตัวเมื่อกี้แหละนะ ก็ 5.4%แบบน่ารัก พอให้กุ้มกลิ่ม <laughs> อุ๊ย เมื่อกี้ขอถอนคำพูด พอมาดูใหม่เพิ่งเห็นว่าสูงสุดไม่ใช่ 30% ทุกคน สูงสุดคือ 41% ฮัลโหล ฮัลโหล เรามาดูกันเลยแล้วกันว่า 41% เนี่ยมันคือตัวไหนเนาะ มันคือตัวนี้ค่ะทุกคนเป็น Classic Vanity Phone Folder with Chain ก็คือตัวที่มันเป็นแท่งยาวๆอ่ะเหมือนกล่องป๊อกกี้ อันนี้เหมือนกล่องป๊อกกี้มากเลยเห็นแล้วแบบอุ๊ยหิวป๊อกกี้ นะคะ แต่ว่าถามว่ามันน่ารักไหมมันน่ารักมันออกมา ครั้งแรกไม่ช่วงต้นปีก็ปลายปีที่แล้วมั้งที่เขาแย่งกันซื้อเยอะๆนะคะ ก็ได้โอกาสในการขึ้นราคาค่ะทุกคน อันนี้ขึ้นแรงมาก งงมากแม่ว่ารุ่นใหม่ฝังเพชรหรอ ถึงได้ขึ้นราคาขนาดนี้ เดิมขายอยู่ที่ 57,000 บาทค่ะทุกคน ราคาใหม่อยู่ที่ 80,000 กับอีก 500 บาท เย้ ฮัลโหล 41.2% เฮ้ย ได้หรอ ขึ้นราคาทีละ 40% ได้หรอ งง แล้วคนก็ยังซื้อกันอยู่ด้วยนะ งงมากเวอร์นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ขึ้นแรงที่สุดแล้วทุกคนก็ค่อนข้างช็อก มากๆเลยทีเดียวนะคะ กับการขึ้นราคาอันนี้แบบเอาจริงขึ้นแบบเกือบ 50% น่ะ 57,000 เป็น 80,000 น่ะ สุดไปเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้ตัวต่อไปก็เป็นตัวแบบ ตัวฮิตน่ะSmall Vanity with Chain นี่ตัวนี้แต่จะเป็นตัวที่มี handle แล้วด้วยนะคะ ก็คือมีตัวหูจับด้านบนเนาะ ขออนุญาตเรียกตัวนี้ว่าน้องแหนมตุ้มจิ๋ว น้องมันแบบดูแบบแหนมอ่ะดูแบบตุ้มจิ๋วอ่ะดูเป็นแบบหมูยอบอกไม่ถูก นั่นแหละตัวนี้ก็ฮอตฮิตมากนะน่ารักคือถ้าเทียบกับตัวแรกที่เป็น card holder ใส่ chain เข้าไปเนี่ยตัวเนี้ยใส่ของได้ค่อนข้างเยอะกว่าใส่เงินใส่กุญแจรถใส่ลิปสติกอะไรเงี้ยได้อยู่แล้วฉะนั้นตัวนี้มันจะมีความคุ้มค่าในการใช้งานมากขึ้นนะคะก็เลยจัดการขึ้นราคาไป 30% เบาๆ เนื่องจากน้องคุ้มค่าไงก็อีกเพิ่มอีก 30% ก็คงซื้อกันเนาะอะไรอย่างงี้ นะคะก็เดิมขายอยู่ที่ 65,000 บาทค่ะทุกคนก็เป็นราคาที่เอฟรู้สึกว่ายัง make sense อยู่นะสำหรับ Chanel ทุกวันนี้นะคือถ้าเทียบกับอย่างอื่นมันไม่ได้อยู่แล้วทุกคนแต่ว่าถ้าเทียบกับ Chanel ทุกวันนี้ราคานี้ก็ยังพอได้แหละได้ความเป็นแบบดูเป็นกระเป๋านิดนึงอ่ะ นะคะราคาใหม่อยู่ที่ 84,500 บาท เอาจริงพอเป็น 84,500 เอฟเริ่มรู้สึกว่าแบบเพิ่มอีกนิดนึงซื้อ Wallet on Chain ดีไหม หรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ แล้วแต่คนชอบแล้วกันค่ะแต่ว่าตัวนี้ก็ทะยานขึ้นไปค่อนข้างสูงนะคะก็บวกไปอีก 30% ด้วยกันนะ ทีนี้ตัวต่อไปขึ้นมาพอๆกันเป็นตัว Small Vanity with Chain เหมือนกันค่ะตัวนี้แน่แต่ว่ามันจะเป็นตัวที่ ปรับสายได้ตัวนี้จะปรับสายได้แล้วก็คิดว่าด้านบนน่าจะเป็นตัว Trendy CC นะทุกคนคือน่าจะมีเพลท เขียนว่า Chanel อยู่ด้านบนนะคะไม่มีหูจับนะตัวนี้จากเดิม 60,700 บาทขึ้นไป 32% กลายเป็น 88,500 บาท ถามว่าจะตื่นเต้นดีไหมก็ ทำใจแล้วแหละเอาจริงนะเอฟรู้สึกว่าหลังๆ Chanel แบบโอ้โหเกินเอื้อมมากเลยอะ นะมันแพงเวอร์มากนะคะตัวต่อไปก็อยู่ใน Small Vanity เหมือนกันจะเป็นตัวคลาสสิกเป็นตัวนี้เป็นตัวคลาสสิกที่ออกมาแรกๆเลยเป็นตัวที่สร้างกระแส Vanity ให้กับ Chanel เลยนะคะก็เป็นตัว Small Vanity with Chain แบบนี้เหมือนกันไม่มีหูจับแล้วก็ CC ก็จะเป็นตัวคลาสสิก นะคะตัวนี้เดิมขายอยู่ที่ 73,000 บาทนะขึ้นเบาๆ 21.2% กลายเป็น 88,500 บาท พูดง่ายๆว่าในส่วนของ Vanity ตัวเล็กเนี่ย3รุ่นเนี้ยราคาพอกันหมดเลยนะ 84,000 88,000 88,000แล้วแต่คนชอบเลยทีเดียวนะคะแต่ถ้าอันเนี้ยเอฟมองว่าตัวที่มีหูจับคุ้มสุดอะเพราะตัวที่มีหูจับมัน 84,000 ไง ตัวไม่มีหูจับแต่เป็นตัวพวกคลาสสิกพวกเนี้ย 88,000 ก็เอาหูจับดีกว่า <laughs> ถูกกว่าด้วยเผื่อได้แบบหิ้วด้วยนิ้วก้อย <laughs> อย่างเงี้ย นะทีนี้2ตัวสุดท้ายที่ขึ้นราคาค่ะทุกคนก็จะเป็นในส่วนของทรงที่มันคล้ายๆพวก phone case เนอะทุกวันนี้มันฮิตกระเป๋าทรงแนวตั้งที่แบบเป็น phone case นะคะก็จะเขาใช้ชื่อว่า Clutch with Chain เป็นลักษณะนี้ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ปรับสายได้เหมือนกันคล้ายๆกับตัว Vanity เมื่อกี้เนาะราคาเดิมเนี่ยจะอยู่ที่ 84,000 บาท แน่นอนว่าถ้า Vanity ตัวเล็กขึ้นมาเป็น 88,000 ตัวนี้ก็ต้องขยับหนีถูกไหมมันจะถูกกว่าได้ยังไงนะคะก็เลยปรับราคาใหม่ขึ้นมาเป็น 92,500 บาทค่ะทุกคน ก็ ขึ้นมา 10.1% คือถามว่าถ้าเทียบเป็นปริมาณขึ้นแรงไหมก็ไม่ได้แรงมากขึ้นมาประมาณ 8,000 ไม่สิ 7,500 บาท แต่ถ้าเทียบเป็นมูลค่ากับของอ่ะก็ phone case อันหนึ่งก็ 92,000 แล้วนะ ก็ใช้ได้เลยทีเดียวอยากพิมพ์แบงค์หลังบ้านได้มากเลย หันกลับไปปริ้นแบงค์เนี่ย คงจะสามารถซื้อได้นะคะทีนี้ตัวสุดท้ายตัวฮอตฮิตติดลมบนที่เอฟรู้สึกว่าเอ้ยถ้าจะลงกับตัว Vanity เนี่ยตัวเนี้ยคุ้มค่านะคะแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นรุ่นที่มันปรับสายได้ที่มันมีลูกบอลกลมๆ Chanel เนอะเอาไว้ปรับสาย นะคะตัวนี้ก็คือราคาเดิมเนี่ย 85,000 บาท นะขึ้นไป 15.8% เป็น 98,500 บาท จะแตะแสนแล้วอะเอาจริงนะ <laughs> จะแตะแสนแล้วอะสำหรับตัวเนี้ยซึ่งเอาจริงเอฟมีอยู่ใบหนึ่งใช่ไหมตอนแรกๆที่มันออกมาทุกคน ออกมาตอนแรกเลยนะ 51,000 แล้วค่อยๆกระโดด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 เป็นจังหวะจนตอนนี้แบบเนี่ยดูดิจะแสนแล้วอะแต่ของรุ่นที่เอฟมีมันเป็นรุ่นแบบธรรมดานะไม่ได้แบบปรับสายได้ไม่ได้แบบมีฟังก์ชันเลยเยอะแยะอันนี้มันก็เลยน่าจะแพงด้วยการที่แบบปรับสายได้ด้วยและในส่วนของลูกตุ้ม Chanel กลมๆนั้น <laughs> ในส่วนของลูกชิ้นอันนั้นก็นะคะเป็นการเพิ่มมูลค่าก็ค่อนข้าง เอาจริงๆรู้สึกว่าถามว่ามันขึ้นแพงไหมมันแพงนะแต่ถามว่ารู้สึกตื่นเต้นไหมกับการขึ้นในครั้งนี้เอฟไม่ตื่นเต้นแล้วอะจริงเอฟรู้สึกว่า ก็ขึ้นไปเถอะเต็มที่ <laughs> เต็มที่เลยค่ะเต็มที่สบายใจก็ทำเถอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็เป็นข้อดีถ้ามองในแง่ดีนะมันก็เป็นข้อดีส่วนหนึ่งว่าของที่เรามีอยู่มันเพิ่มมูลค่ามันเป็นการแบบ ที่เขาเรียกว่าการลงทุนในกระเป๋าอะเนาะมันก็คือประมาณนี้แหละทุกคนอย่างที่เอฟเคยพูดว่าราคามือหนึ่งมันขึ้นราคามือสองมันก็จะขึ้นตามไปด้วยนะคะสำหรับใครที่มีอยู่ก็คือดีสำหรับใครที่ยังไม่มีแล้วอยากได้รีบซื้อก่อนที่มันจะขึ้นไปมากกว่านี้เอาจริง <laughs> จริงๆนะ ก็คือกลายเป็นแบบหลังจากที่เอฟเล่น Chanel มาแบบหลายใบพอสมควรเนี่ยเอฟรู้สึกเลยว่า Chanel อะอย่างที่เขาบอกกันจริงๆอะรีบซื้อก่อนได้เปรียบ <laughs> ซื้อก่อนได้เปรียบจริงๆเพราะว่าหลังจากนั้นมันจะขึ้นราคาต่อเนื่องไม่ว่าจะรุ่นที่ discontinue ไปแล้วมันก็ขึ้นราคาได้อีกก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะคะวันนี้ประมาณนี้ก่อนขอบคุณข้อมูลจากเพจตัวแม่ด้วยนะคะก็ถ้าเกิดใครอยากแบบว่าติดตามข่าวสารอะไรเงี้ยไปกดไลค์เพจเขาได้นะไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆนะทุกคนคือหยิบข้อมูลเขามาใช้อะก็ต้องขอบคุณเขาหน่อย <laughs> นะคะแล้วก็ถ้าเกิดมีข่าวสารอะไรจะพยายามแบบเล่าให้ทันเหตุการณ์อะรอบนี้ขอโทษเลยมันช้าไปนิดนึง นะคะถ้าเกิดมีข่าวสารอะไรก็รอบหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเอฟด้วยนะแล้วก็เจอกันอีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
Over.